สบายดีพี่น้องสบายดีท่านผู้ชมมาสุขสุขคนมีน้องจ้าตอนนี้กันเดอไปได้พี่น้องเลยแปดเก้าโมงเลยเรื่องก,ก็เมียนเครื่องแล้วพี่นอ้องเมียนเครื่องกันอยู่ตลาดแล้วเลยก็ไปแวะมีนิมากลยก็มาเฮือนท่านไปกินข้าวเข่าสามพี่น้องเลยเดกกินข่าแล้วอ้าวคุวไปกินจ้ะท่านยาก อตอนนี้ก็เดิกแล้วพี่น้องเอ้ยสองแมลูกเหาบรบท่านได้กินเขาซ้ำพี่น้องเอ้ยกินมาแต่หา้านพี่น้องลงไปเมี่ยนเครื่องหน่อยนึงพี่น้องเมื่อนี้อันเอาเครื่องเขาหา้านเลยก็เฮ่ากบ็บพท่านได้เมี่ยนเครื่องเมี่ยนคล้องซ้ำยากยากเลยพี่น้องเอ้ยตื่นตอนเ้านีก่กะได้ลงใครเครื่องนำกับลูกสาวพี่น้อง เรื่องกับยู่บ้านยู่เพื่อนคือเก่าพี่น้องยู่เพื่อนรังเก่ารังเดิมไายคนกรถทมเนาะทามกันเขามาในหมินไายพี่น้อ,องใหญ่เพื่อนละบ่ยังอยู่น้ำพอน้ำเมยคือเก่าบ่เรื่องกัยังอยู่น้ำเพลนคือเก่าเนี่ยพี่น้องภายในไปแดอกตอนนี้กะบเรือแต่ห้าสองคนพี่น้องเลยกำลังเสี่ยงเขาไปหาแนวอยู่แนวกินอยู่ในเงินคั่วพี่น้องบุูอวดที่ใดยังกิน อาหารหลักๆก็กคือต้มมีพี่น้องเ้ยเด็กๆแบ้น,นี้กะกะสิเป็นสิเป็นต้มมีน่ะลูกแมงก็ลูกแม่เห้ยอยู่กับลูกสาวของฉันลูกสาวของสวยมากลายพลุดำพลยไปดำแบบหลูองสวยแล้วตอนนี้กัอยู่เอนกับปอเถาะไม่เถาพี่น้องเลยแล้วก็แล้วก็ลูกสาวลูกชายเนาะ กักัดท่ามกันข้ามาเนาะกับมีขอของใจลายอันลายแนวพี่น้องเลยกัดต่อตรงๆเลยเนาะกักัดต่ความจริงกัดหอดหอดเบอยากเ่า้สาพี่น้องเลยบอยากเ้าอยังเบอยรกเ้าบอยากเ้ายังอยากให้มันแบบให้มันจบเนาะอยากให้มันจบจบไปพี่น้องบยอยากให้มันเลือลั้งยังประมาณนี้ หลายคนก็ทำมาปะกันออรีตัวบอหลายคนก็ทำแบบสั่งคอนเทนต์เฮ็ดเอาเองี้ยประมาณนี้ mm hmm. กับออยากหน่ิดนึงพี่น้องเลยกะจีเม้า,าตรงๆพี่น้อง <Yeah. S 1> ตอนนี้กะเฮากะสองคนเนาะมุขอเอ้ยซื้อเล้วพี่น้องเด้อการกระซมกันอาจจะโหดดีเนาะเฮาสองคนกะ นแง่กันอยู่แล้วเนาะในเรื่องการยู่ที่แล้วก็เพิ่นกัอยู่พุ่นเนาะแต่เรื่องของพูดอะว่าเพิ่นอยู่ไซเนาะต่างแต่เขาหูอะแง่กันอยู่แล้วตอนนี้เนาะสีกับมาขึ้นดีมาขึ้นดีอันนั้นกับประธานในบ้านเนาะแต่เลือกอะเปอร์เซ็นต์หน่อยพี่น้องเลยเปอร์เซ็นต์หน่อยเนาะว่าสีแบบกับมาขึ้นดอกขึ้นดีกับเปอร์เซ็นต์หน่อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนาะความบรกกับไปเนาะเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซนเดียวกระจงไว้ใช่พี่เนอะการมีสำนาจแหละความสัมพันธ์ณตอนนี้เนาะเอียงมันสิเกิดเอียงมันสิเป็นกะแล้วแต่เว้นแต่กรรมมันบริคิดอียงร้ายเราพี่น้องกใส่สีวิตมาปั้นนี้เลยเนาะสีดีสีสวยอะไรกะเหตดเอาสีวิตของภัยสีดีขึ้นเมื่อวันศินี่อะไรกะ จะตามภายตามเหตุเอาเนาะส่วนออโต้พี่น้องออโต้กะอยู่น้ำเมตียงอยู่น้ำอานางพี่น้องเลยก็ยันยงนับถือแล้วก็เข้าโลกเพิ่นคือเก่าเนาะกระร่งบอกอานางเนี่ยแล้วว่าให้เบิ่งร้านได้เลยว่าใหญ่จักน่อยแล้วเรื่องกันอาจจะเอามาเข่าวหงเฮียนอยู่ปักซองอยูอันปักซองนี่ยเลยพี่น้องขันยาเพิ่นให้เอามาได้พี่น้องเลยขันยาเพิ่นม่ให้เอามากะกระบืเอามาเนาะเพราะว่าเข้ากับระบือยาก ป่อยากให้มันพิจใจเพิ่นเนาะเพราะว่าร้านร้านเพิ่นเลี้ยงมากเนาะเฮาผู้เป็นแม่เฮาก็มีซีดอยู่แล้วหักตังแต่ว่าเฮากรขึ้นเห็นเพิ่นเนาะเพิ่นเลี้ยงมากอ่ะคันว่าเพิ่นบ่วอยากให้เอามากอ่ะให้อยู่น้ำเพิ่นคันว่าเพิ่นให้เอามากอ่ะแล้วเรื่องกะเสียเอามาเขาเฮียนพี่น้องตอนเส้ากะเสียหายไปอันหูเฮียนน้ำผัดเถาพี่น้องให้ผัดเผาไปส่งเนาะเลยกะแล้วเรื่องกะลงตลาดกับลูกพี่น้องกะอีงสิประมาณนี้แหละพ ah, oh. oh. ี่น anyway> ้องเลยตอนนี้ก็เดึกเลยนะพี่น้องเลย แต่เกางเลยคนในเฮือนกะขืนอนอนเมื่อแล้วมีแต่พอเถาพี่น้องพอเถาเพิเ่นไปวิ่กเนาะไปวียกไปของการแหละกะก็สิีวานแน่นเนาะเมื่ออันปีนี่พอเถาเพิ่นกะเพิ่นออกบำนาญแล้วเพิ่นกับภัยเหตุยังส่วนไม่เถากะเพิ่นไกลทุเมืงอนเพิ่นไกลอยู่กนซื้อๆเนาะเพิ่นกับภัเฮตุยัยังแล้วเพราะว่าเพิ่นเถาแล้วพอเถาไม่เถากะแ้วกะขิดว่าเซอ,อโตมา ให้ผู้เฒ่าอไปเฒ่าเบิ่งให้เพิ่นไปหบไปส่งไปโรงเรียนสมมุติว่าวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะอันเพิ่นภาคเนาะน,นี่เฮาก็ต้องแดงให้อยู่นําผู้เฒ่าแม่เฒ่าแจทั้งสุกอะต้องได้ให้ไปโรงเรียน7:00น5ม0เสาร์หาหาแรงพี่นอ้องก็บ,บ่มีหยังยุ่งยากเนาะคขญาเพิ่นให้เอามากอะเจ้ามาทาวายาเพิ่นบ่เห็นดีเห็นพร้อมเพิ่นคิดฮอดร้านอยังประมาณนี้กะก็แล้วแต่เพิ่นเนาะเฮาก็บ่อยาก เร่ยงคิดหอดเรื่องกับคิดหอดแต่ก,อก,อาาอก,ก,ก็อยากเอามาเรียงเองสิยน่าสิทุกซ้ำได้กะอยากเอามาเรียงเองลูกเนาะลูกกะคือชีวิตจ,จิตใจทั้งเมื่อของเฮาเนาะกับคิดหอดคิดหอจดจะนำตาลายทั้งคิดหอดเลยกะทางเป็นห่วงออโต้เป็นห่วงกับบปันได้เพราะว่าเพิ่นกะอยู่น้ำอานางอยู่น้ำยาเพิ่นอยู่น้ำปูเพิ่นมีแต่ว่าความคิดหอดใแตัวพีน่น้องแต่ก็อดเอาเนาะโดนๆนเฮากะไม่ยานเทหนึ่งเหนหน้าได้พี่น้องชีวิตมันว่าหอดเมื่อนี้้แล้วกะ ตัดสินใจแล้วเนาะตัดสินใจแยกกันอยู่เนาะกับบระท่านในวันแยกงข้างเนะาะพระบาวันในวันความกันมีแต่ว่าแยกกันอยู่แต่ใกล้ทุกทึกเดกะเก่าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์พี่น้องเอ้จะหมดก,กราบแล้วเก่าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คิดว่าลองเบิกลองห่างกันเบิงเนาะประมาณสองสามเดือนถ้าคิดว่าอืมต่างภายัยต่างบบกินฮอตกันแล้วกาแ,แล้วแต่เพิิน หันมาตั้งค่ายตั้งคิดหอดกันกะกลับมาลองเบิงกลับมาเบอกมาจ้าลองเบิงถามมันยังไปกันได้โอเคกันไปต่อถอะมาเบอกกันแล้วเนาะมันบอโอเคหรือว่ามันไปกันบ่ได้หรือว่าอยู่ไปมันก็บ่รอดกปรําเป็นสองในแง่ทางกับอีงประมาณนี้ละพี่น้องนะเรื่องกับปุยพวกลายนาะพวกลายกับยานน้นแทนพิษทั้งเพื่อนแล้วก็แล้วก็คิดหอดลูกน้ำน้องพี่น้องเดโต โตกะมาหาเพิ่นได้มาหาเอาโตได้ตลอดเลยล่พี่น้องงาเพิ่นก็บ่ได้าหาเลยหัวงี้ยังดอกแต่ว่าเฮาผัดเราต้องตรงซะแล้วเนาเมื่อกขนเจ้าได้เมือ่อกลางคืนวันนี้ทางทางเมื่อผัดทางเมือม่อผัดยากไหมเนาะเฮาเวเลงคืนกะสิบูเห็นหุ่งต้นขอคตนคุมไปเรื่อยๆกับเป็นคนขับรถขับรถไปแข่งแข่งพอสมควรเนาะอนแต่ว่า เมื่อเล็กเมื่อเดือดเข้าผัดขึ้นมาแต่ตลาดผัดเมื่อแล้วผัดเมื่อผัดสิกลับไปกจ้มากก็สิบโอเคบันไดเนาะโบโอเคเทา,างกายไาในห้าผัดในรุงห้างในไ,ไปเอาเครื่องเอาคล้องขายอยู่ห้างขายออนไลน์เลยกะให้ลูกสาวขายเต็นี่เป็นขายออนไลน์นะเนาะหางเงินซอยเมย์ได้บาทเนี่ยโอเคบอโอเคไมโอ้ยทำอะไรเนี่ยถ้าโอเคให้ยิ้มแล้วก็โอเค เอะลองสิโอเคบอ,อ,อโอเคนี่โบเมนโอเคยังโอเคเฮป่นหาเงินซอยแม่ขายออนไลน์แล้วก็ขายหนาหา้าห้านเพราะว่าเรื่องกับโบมีไผขายซอยบอกตรงๆเนะาะโบมีไผขายซอยพี่น้องเอ้ยชีวิตมาหอดจุดนี้แล้วนะเนาะแล้วเรื่องกับสามสิบปีนี่ก็พอดีเต็มเนาะเต็มสามสิบสองปี คิดว่าชีวิตมาหอดจุดนี้ก็คิดว่า้าเฮายัางหาความหมั่นคงบ่ได้หาหาความสง,งบม่ได้กระทืว่านยังนักอยู่ได้พี่น้องเลยคิดว่าเฮาอายดซรัพนี่แล้วเนาะควานหาความสง,งบให้ตัวเองแล้วก็หาความสง,งบให้ลูกๆแล้วก็เทว่าแยกทางเนาะมันดีกลัวนอนนี้เฮากะยินดีเนาะยินดีที่จะอยู่พายอยู่มัน สวัสดีวิตมันดีขืนเอียงมันดีขืนพี่น้องเอ้นอนเด็กพี่น้องพากันกินน้ำสป,ปายพี่น้องกินน้ำสป,ปาดลิงกับเซมมี่พี่น้องเอ้เป็นได้พี่น้องอากาศห้างนี่เริ่มหนาวเลยเด้ออากาศสีเ่เย็นๆเนาะกลางคืนกับ <c oughs> เซเว่น,เย,นเย็นกลางเว่นกับ เย็นแล้วก็ฮอนแน่เย็นสะพอะส่วงเ้ากับส่วงเสียออกแรงๆเนาะแต่กับเปิดพัดลม่งใส่แขนยาวอย่าหานกับพี่น้องเลยอะไรพี่น้องจ้าคลิปนี้แล้เแ่งกับสิคอลาพี่น้องคิดหอดคิดเทิงคือกาวเดินเทิงมาบริสุทธิ์ลงคลิปเนาะอยากไลายพี่น้องอยากหานอยากลูกอยากไล่แนวนะไล่สิ่งหลายอย่างพอกันไหมเข็ดหนัก พ่อกันไม่คหิหนะจ๊ะพี่น้องจ้าฟันดีมันสุบุสุขคนเด้ออากาศหนาวพีน่น้องเอ้ยน้องใส่เขนยอกเขนงกันเผื่อสุบุสุขคน,นจ้าสบายดีจ้าบ๊ายบายได้ก่อน